เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ผิวสวยๆ ผมเงาๆ เล็บแข็งแรงๆ เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสารอาหารตัวท็อปที่ทำงานร่วมกันเหมือนเป็น ดรีมทีม เลยละครับ เพื่อดูแลสุขภาพผิว ผมและเล็บของเราจากข้างในสู่ข้างนอกเลย ดูส่วนผสมพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน วิตามินซี สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แล้วก็อีกหลาย ๆ ตัว เอ๊ะ แล้วทั้งหมดนี้มันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง มีเป้าหมายเดียวกันคืออะไรกันแน่ คำถามนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทีมเวิร์กที่เราจะมาไขความลับกันในวันนี้ และนี่ก็คือแผนที่ที่เราจะสำรวจกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมของวิทยาศาสตร์แห่งความงามกันก่อน จากนั้นไปทำความรู้จักผู้เล่นคนสำคัญอย่างคอลลาเจน ทีมบอดี้การ์ดอย่างสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เหล่าผู้เชี่ยวชาญสำหรับผมและเล็บโดยเฉพาะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยภาพรวมว่าทำไมการรวมพลังของทีมนี้ถึงสุดยอดครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับ คือต้องบอกว่าคอนเซปต์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความสวยความงามและสุขภาพที่ดีของผิว ผมและเล็บเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากข้างในร่างกายของเราเองนี่แหละครับ คือสารอาหารพวกนี้เนี่ยนะครับ บทบาทหลักๆ ของมันเลยจะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคอยปกป้องเซลล์ของเรา สอง คือช่วยดูแลโครงสร้างสำคัญอย่างคอลลาเจนกับอิลาสติน สาม คือเข้าไปช่วยในกระบวนการซ่อมแซมตัวเองของผิว และสุดท้ายคือสนับสนุนการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่จำเป็นต่อผิว ผมและเล็บของเราครับ โอเคครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับผู้เล่นคนสำคัญที่สุดในสนามนี้กันก่อนเลย คนที่เปรียบเหมือนกับโครงสร้างหลักของทีมเรา นั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองครับ คือถ้าถามว่าคอลลาเจนคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นโครงสร้างหลักหรือเป็นนั่งร้านของร่างกายเราเลย เป็นโปรตีนที่คอยยึดเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง กระดูก หรือแม้แต่ฟันของเรา ทั้งหมดนี้ล้วนต้องมีคอลลาเจนเป็นโครงสร้างสำคัญทั้งนั้นเลยครับ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ว่าคอลลาเจนทุกแบบจะเหมือนกันนะ ตัวที่เป็นพระเอกเลยเนี่ยเราเรียกว่า Hydrolyzed Collagen หรือ เอช ซี พี ซึ่งมันคือคอลลาเจนที่ถูกย่อยให้มีโมเลกุลเล็กลงมากๆ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึม แล้วก็เอาไปใช้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดครับ แล้วพอเรากินเจ้า Hydrolyzed Collagen เข้าไปแล้วเนี่ยมันดียังไง คือจากข้อมูลเนี่ยนะครับ ข้อแรกเลยก็คือมันช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวทำให้ผิวของเราดูเรียบเนียนแล้วก็นุ่มขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่น และที่สำคัญเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเล็บเปราะบาง คือมันช่วยให้เล็บแข็งแรงขึ้น ลดอาการฉีกขาดง่ายได้ด้วยครับ พอเรามีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมีทีมที่คอยปกป้องคุ้มกันด้วยใช่ไหมครับ เรามาดูกลุ่มต่อไปกันเลยเหล่าสารต้านอนุมูลอิสระ หรือจะเรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของผิวเราก็ได้ครับ ตัวแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิตามินซีครับ คือวิตามินซีเนี่ยนะครับเก่งมากๆเลยทำหน้าที่ สอง อย่างพร้อมกันเลย อย่างแรกเลยก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในกระบวนการสร้างคอลลาเจนกับอิลาสติน แถมยังช่วยรีไซเคิลให้วิตามิน อี กลับมาทำงานได้อีกรอบ แล้วก็ยังช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้นด้วยครับ แล้วถ้าพูดถึงแหล่งวิตามินซีจากธรรมชาติที่แบบโอ้โห สุดยอดมากๆเลยเนี่ย ก็ต้องนี่เลยครับ Acerola Cherry คือนอกจากจะให้วิตามินซีสูงปรีดแล้ว ยังมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยปกป้องคอลลาเจนในผิวของเรา ไม่ให้โดนทำลายจากพวกอนุมูลอิสระ และก็รังสี ยู วี โดยเฉพาะเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงตัวที่เรียกได้ว่าพีคมากๆ เราจะมาทำความรู้จักกับสมาชิกในทีมที่ได้ฉายาว่า super antioxidant กัน นั่นก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นครับ ข้อแรกที่ต้องอึ้งเลยก็คือ ความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของมันเนี่ย แรงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่าครับ ยี่สิบ เท่า ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเทียบกับวิตามิน E นะ แรงกว่าถึง ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง แล้วมันทำงานยังไงล่ะ ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้ คือกลไกของมันเจ๋งมากครับ เจ้าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ย มันจะวิ่งเข้าไปจับกับคอลลาเจนโดยตรงเลย เหมือนเป็นเกราะส่วนตัวเลยครับ คอยป้องกันไม่ให้ทั้งคอลลาเจนและอีลาสตินถูกทำลาย นี่แหละครับคือสุดยอดทีมเวิร์ก เอาละครับ เราเดินทางมาถึงสมาชิกทีมกลุ่มสุดท้ายกันแล้ว กลุ่มนี้เป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยครับ ที่จะมาดูแลเรื่องผมกับเล็บโดยตรง เรามาดูที่วัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกคือไกลซีน ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนที่เป็นแกนกลางของคอลลาเจนเลย ส่วนอีกตัวคือแอลซิสเทอีน อันนี้เป็นส่วนประกอบหลักของคอลลาเจน ซึ่งก็คือโปรตีนที่สร้างผมกับเล็บของเราขึ้นมานั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับสองตัวนี้ก็เหมือนกับอิฐบล็อกที่เอาไว้สร้างบ้านนั่นแหละ แล้วก็มาถึงไบโอติน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อวิตามิน บี เจ็ด นะครับ การทำงานของมันจะเป็น step step แบบนี้ครับ ขั้นแรกเลยคือมันจะเข้าไปช่วยให้เอนไซม์ต่างๆทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งพอเอนไซม์ทำงานดีขึ้น มันก็จะไปช่วยเร่งกระบวนการสร้างเคราตินของร่างกาย และผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ก็คือ ผมที่แข็งแรงขึ้น เล็บหนาขึ้น แถมยังช่วยในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยครับ และแล้วเราก็ได้เห็นโฉมหน้าของสมาชิก Dream Team ครบทุกคนแล้วนะครับ มาถึงส่วนสรุปกันแล้วที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า พลังที่แท้จริงของทีมนี้มันมาจากการทำงานร่วมกันนี่แหละครับ เห็นไหมครับ ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนก็เปรียบเหมือนเป็นโครงสร้างหลัก มีวิตามินซีเป็นทั้งคนสร้างและคนป้องกัน มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเป็นสุดยอดการ์ด แล้วก็มีไกลซีนกับแอลซิสเตอีนเป็นวัตถุดิบ ปิดท้ายด้วยไบโอตินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ คือทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ทำงานประสานกันได้อย่างลงตัวมากๆ คือหัวใจสำคัญที่อยากจะย้ำเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องว่าส่วนผสมตัวไหนเด่นที่สุด หรือเป็นพระเอกอยู่ตัวเดียว แต่มันคือพลังที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งหมดนี่แหละครับ ผลลัพธ์ที่ครอบคลุมแบบนี้ มันมาจาก synergy ของสารอาหารทุกตัวจริง ๆ และสุดท้ายนี้พอเราได้เห็นแล้วว่า เฮ้ยมันมีทีมที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสุขภาพผิว ผมและเล็บแบบนี้นะคำถามที่น่าสนใจก็คือ มุมมองที่เรามีต่อการดูแลตัวเองจากภายใน อาจจะเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ